วันนี้ว่าด้วยเรื่องของไมโครโฟนตั้งโต๊ะการรับเสียงเป็นแบบ cardioid หรือว่าด้านหน้าเพียงอย่างเดียว เหมาะสำหรับการใช้กับโน้ตบุ๊ก PC หรือแม้แต่มือถือสมาร์ทโฟน รุ่นนี้รองรับครับ เพราะว่าให้สายเชื่อมต่อเป็นแบบ Type C to Type A Type C to Type C มาด้วย ใครอยากได้ไมค์แจมแจมจับจับรู้จักสิ่งนี้กันครับ FANTECH Leviosa Live MCX02 เอ๊ะชื่อนี้คุ้นๆครับรายเดือนที่ผ่านมา ผมได้ทำการรีวิวไมโครโฟนซีรีส์นี้ไปแล้วรอบหนึ่งชื่อว่า Leviosa MCX 01 ครับ ตอนนั้นเองผมฝึกร้องเพลงแบบมือใหม่อ่ะคือแบบอาจจะร้องไม่เพราะ แต่มาวันนี้ครับฝึกฝนมาหลายพูลวิลล่าแล้ว แล้วเริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้น อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับไมโครโฟนเลยนะครับ อยากจะท้าตัวเองล้วนๆเลยว่าเป็นยังไงอะนะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าไมค์รุ่นนี้มีฟีเจอร์อะไรกันบ้าง เริ่มด้วยนี่เลยมีระบบตัดเสียงรบกวน เชื่อมต่อหูฟังต่อฟังสดได้ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านสาย USB Type C ส่วนใน part ของ Audio Ducking เดี๋ยวมาต่อแล้วรู้ไปพร้อมๆกัน Polar Pattern เป็น cardioid แบบที่บอกไปต้นคลิป นั่งเฉียงมาด้านข้างหน่อย หรือว่านั่งด้านหลังไมโครโฟนเนี่ย เสียงเนี่ยมันจะได้ยินแบบไม่อวบอิ่มชัดเจนนะครับ เราจะต้องนั่งด้านหน้าไมโครโฟนเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเป็น USB Type C to USB Type A เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 1.1 เมตรนะครับ เรียกว่าสาย PC สำหรับสายที่เชื่อมต่อ USB Type C เนี่ยเรียกว่าสาย Android ความยาว 1.2 เมตรนั่นเอง น้ำหนักของไมโครโฟนอยู่ที่ 142 กรัมครับคุณผู้ชม นับได้ว่าไมโครโฟนตัวนี้นะครับน่าจะเป็นรุ่นที่เบาที่สุดตั้งแต่ iNewch ได้ทำการรีวิวมากันเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของ impedance sensitivity หรือว่าสเปคอื่นๆ ผมขึ้น insert ทับเอาไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของอุปกรณ์ในกล่องกันครับ เราจะเริ่มด้วยนี่คือฐานขาตั้งผลิตมาจากเหล็ก 100% นะครับนี่เลยขอให้ฟัง เอาสามชาโชว์ซะงั้น ซึ่งฐานขาตั้งของเขาเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ด้านหลังเองเนี่ยจะเป็นยางซิลิโคน เหม็นเหม็นนะครับ แกะกล่องมาอย่าเพิ่งตกใจว่ามีอะไรเสียมีอะไรเน่าแถมมาหรือเปล่าไม่ใช่ครับ มันคือซิลิโคนกันลื่นเวลาเราวางไมโครโฟนไปเนี่ยแล้วมีอะไรไปสะกิดนิดหน่อยๆ มันจะได้ไม่ถลายตกโต๊ะไป สิ่งถัดมาคือแกนกลางของขาตั้งครับ นี่มีลักษณะประมาณนี้ด้านล่างเป็นเกลียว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 ด้านบนเป็นหัวกลมๆสามารถปรับองศาได้ วิธีประกอบเริ่มกันเลยดีกว่า เกลียวตรงนี้ครับหมุนเข้าไป หมุนตามธรรมชาติของเกลียวครับก็คือขวาเพื่อล็อกซ้ายเพื่อคลายล็อกนะครับแล้วคราวนี้ประกอบยังไงวิธีไม่ยากครับนี่เลย จะเห็นได้ว่าตรงนี้มีเกลียวพลาสติกนะครับแบบนี้ 100% เป็นพลาสติก ซึ่งนั่นหมายความว่าเวลาคุณประกอบระวังนิดนึงว่ามันจะปีนเกลียวหรือแตกหักกันได้นะครับเริ่มด้วยการเอาไอ้แหวนตรงนี้ครอบกลมๆนี้ไว้ก่อนจริง ๆ แล้วเปิดกล่องมาครั้งแรกมันครอบอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผมเอามาหมุนรอเอาไว้เนี่ยเพื่อให้มันดูเรียบร้อย ให้มันดูแบบว่าไม่หลุดง่ายนะครับแล้วเราก็ทำการเอาด้านนี้ เสียบเข้ากับหัวกลมๆมีเสียงแกรกแบบนี้ไม่จำเป็นต้องกลัวหักนะครับเป็นวิธีการประกอบอยู่แล้วแล้วเราก็ทำการหมุนเกลียวไปทางขวามือซึ่งระวังนิดหนึ่งปีนเกลียวได้ง่ายๆนี่ฮะประกอบแบบเซียนๆครั้งเดียวผ่านจะให้แหงน45 องศาอะไรเงี้ยลองดูนะครับก็ปรับแบบนี้เลยผมพอใจที่จะให้ตัวไมค์เนี่ยหันมาที่ตัวผู้พูด 45 องศาแบบนี้นี่ครับแผงรังผึ้งที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ม่านดักยุงนะครับมันคือตัวรับเสียงของเราถ้าเราไปพูดด้านหลังด้านหลังไม่มีอะไรครับมี texture ธรรมดาแบบนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับการรับเสียงหรือร้องเพลงเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครมีขาตั้งเป็นตัว L แบบนั้นดีกว่าเพราะว่าไมโครโฟนมันจะอยู่ระดับปากเลยเสียงก็จะชัดเจนมากกว่าใช้กับขาตั้งทั่วไปอาจจะไม่รองรับไม่ support กับทุกรูปแบบเพราะว่าอะไรจุดยึดเขาเป็นลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับที่จับมือถือที่เราใส่กับมอเตอร์ไซค์หรือว่ากับรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นรูปแบบรูเกลียวแบบด้านล่างปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั่วๆไปจะเป็นเกลียวแบบนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วนี่ก็ไม่ใช่เป็นไซส์ขาตั้งกล้องซะด้วยนะเราพามาดูในเรื่องของสายสัญญาณกันนิดนึงนะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นฝั่ง PC ต่อกับคอมต่อกับโน้ตบุ๊กจะเป็นสายทั่วๆไปเลยถือว่าโอเคแหละนะครับแต่ว่าอันนี้มันพิเศษกว่าไงสายที่เป็นการต่อกับมือถือ Android เนี่ยที่บอกว่าเป็น Type C to Type C เนี่ยจะใช้รูปแบบสายถักนะครับซึ่งมันมีความคงทนมากกว่านี่เลยครับเรามาเรียนรู้ปุ่มกดกันดีกว่าเราจะสามารถกดปุ่มด้านล่างสุดได้4ปุ่มเริ่มจากฝั่งซ้ายคือโหมดที่ผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรขวาสุดนะครับคือ Active Noise Cancellation ตัดเสียงรบกวนกดตรงนี้นี่และก็ปุ่มด้านล่างรูปไมค์ขีดฆ่าคือปิดเสียงไมโครโฟนนั่นเองสำหรับใครที่อยากจะแบบว่าพักการพูดไว้แป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใครทำรายการสดก็ควรจะกดปุ่มนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับที่เป็นรูปไมโครโฟนเฉยๆไม่ใช่เป็นปุ่มเปิดไมค์นะอันนี้ปิดไมค์อันนี้เปิดไมค์หรือเปล่าไม่ใช่มันคือการเปลี่ยนโหมดคำสั่งครับซึ่งเดี๋ยวจะมีการแยกออกมาอีก3โหมดด้านบนที่มันหมุนได้มันคืออะไรฮะมันคือการปรับค่าโหมดของเมื่อสักครู่นี้นี่แหละที่บอกว่ามี3โหมดนะครับวิธีการหมุนหมุนแบบไม่สิ้นสุดครับหมุนซ้ายได้ทั้งวันทั้งคืนหมุนขวาได้ทั้งวันทั้งคืนแต่เวลาเราปรับจริงๆมันจะมีเสียงติ๊ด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 บอกเตือนด้วยว่ามันคือค่า max เมื่อไหร่นะครับด้านข้างนี่จะมีรู TRRS เอาไว้พร้อมกับไอคอนหูฟังไว้ใช้ต่อว่าเราร้องเพลงแล้วเสียงออกมาเป็นยังไงด้านล่างครับจะมี USB Type C ต่อเข้าคอมต่อเข้ามือถือด้านซ้ายไม่มีอะไรครับโล่งๆโอ้ดูแบบนี้เหมือนรีโมททีวีเหมือนกันด้านหลังครับมี texture อย่างเล็กน้อยนี่เป็นขีดเส้นไปเส้นมาถือว่าสวยงามครับแต่ว่ารวมๆแล้วไมโครโฟน MCX02 ไม่ได้มีฟังก์ชันไฟ RGB มาให้นะและตอนนี้นะครับเราได้ทำการเชื่อมต่อไมโครโฟนเข้ากับโน้ตบุ๊กไว้เสร็จเรียบร้อยสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เราจะต้องมีเวลาเราบันทึกเสียงนั่นก็คือหูฟังผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับหูฟัง FANTECH รูปแบบประมาณนี้ด้านในเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัว driver ขนาดใหญ่ทำให้เราได้ยินอรรถรสทางด้านเสียงได้เต็มมากกว่าหูฟังทั่วๆไปนะครับเอาล่ะเราจะเชื่อมต่อหูฟังที่พอร์ต TRRS 3.5 มิลลิเมตรด้านข้าง คราวนี้เสียงที่เราจะได้ยินเนี่ยเราสามารถจะปรับความดังที่ตัวโน้ตบุ๊กที่ตัวคอมพิวเตอร์ได้หมดหรือว่าจะปรับที่ตัวไมโครโฟนก็ได้ถ้าเกิดว่ามันดังแบบสุดแล้ว 100% เนี่ยมันจะมีเสียงติ๊ดเกิดขึ้น เหมือนใครเอาอะไรสักอย่างไปขูดครกตอนตำส้มตำอะนะ เดี๋ยวเราจะกด Record ตัดสลับเสียงที่คุณกำลังได้ยินจากไมค์อันนี้ไปเป็นไมค์อันนี้นะฮะ เริ่มกันเลย 5 4 3 2 วันนี้เราอยู่กับไมโครโฟน Leviosa Live MCX02 ครับ รุ่นที่พัฒนามาจากรุ่นเดิม ให้มันเบา ให้มันบางมากขึ้น แถมยังจิ๋วพกพาไปไหนก็ได้ ใช้กับหลาย ๆ อุปกรณ์ก็ได้ PC Notebook หรือแม้แต่สมาร์ทโฟนก็ได้ นี่คือตัวอย่างเสียงนะครับว่าถ้าหากว่าพูดความดังเท่าเดิม แล้วปรับความดังที่เหมาะสมจะเป็นอย่างไร เบื้องต้นผมดู waveform แล้วเสียงไม่ได้แตกนะครับ เสียงออกมาเนี่ยประมาณหนึ่งนะครับ ก็อาจจะต้องทำการ mastering อีกหนึ่งทีเพื่อให้มันสมบูรณ์ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของโหมดคำสั่งบ้างดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ในไมโครโฟนไฟสีขาว นั่นก็คือการปรับ volume ที่บันทึกเข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มนี้1ที มันจะเปลี่ยนเป็นไฟสีม่วงครับ ไมโครโฟนเป็นไฟสีม่วง คืออะไร คือการที่เราสามารถปรับความดังได้ว่าเสียงที่อยู่ในหูฟังเท่านั้นเนี่ยจะดังเท่าไหร่ เราอาจจะปิดไปก็ได้ แต่ในคอมยังบันทึกอยู่นะครับ เพราะว่าคุณยังได้ยินเสียงผมอยู่เลย คราวนี้ไปที่โหมดสุดท้ายครับ โหมดสุดท้ายคือการให้ไมโครโฟนกลายเป็นสีเหลืองครับ การที่ไมโครโฟนเป็นสีเหลืองคือโหมดอะไร มันคือโหมด Echo เหมาะสำหรับคนอัดเสียงโฆษณาหรือร้องเพลง มาลองปรับให้ดูกันดีกว่า ตอนนี้ค่าเป็น0นะครับ ปรับเป็นเต็ม max เลย 1 2 3 สวัสดีครับ ท่านพี่น้องทุกท่านที่ได้รับชมรายการ iNewch ประจำวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ของเดือนธันวาคม ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้เจอคลิปนี้ เพราะว่าคลิปนี้นั้นจะพาทุกท่านมาฟังเพลงที่เพี้ยน <laughs> โอเค ตอนนี้คุณจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการสะท้อนของห้องนะครับ คล้ายๆกับการที่เราไปร้องเพลงในห้องน้ำคล้ายๆเป็นการจำลองห้องห้องหนึ่งขึ้นมาให้มันมีเสียงก้อง ซึ่งน่าสนใจครับ เปิด Echo ไปสัก 50% หรือจะเต็ม100เลยก็ได้ มันก็จะทำให้เนื้อเสียงของเราเนี่ยมันเต็มอิ่มขึ้น มันไม่ได้เพราะขึ้นเหมือน Auto-Tune นะ แต่แค่ว่ามันเต็มอิ่มมากขึ้น แล้วคราวนี้เราเนี่ยได้ทำการเปิด Noise Cancelling เอาไว้ตั้งแต่ต้น เฮ้ยนี่ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมลองปิด Echo ก่อน ตอนนี้เป็นเสียงจริงแล้ว เป็นเสียงปกติมาตรฐาน คราวนี้ Noise Cancellation ถูกเปิดเอาไว้ อ้าว แล้วถ้าเราปิดฟังก์ชันนี้ล่ะ เป็นยังไง โอ้โห เสียง Noise Fall เข้าเลย เสียงที่มันเป็นแบบอืออือหึงหึง เสียงจากแอร์เอ่ย เสียงจากรอบๆข้างอาจจะมีคนกดคีย์บอร์ดอยู่ ต๊อกแต๊กแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเข้ามาในไมค์ด้วย ซึ่งผมลองทดสอบความต่างแบบง่ายๆแบบนี้ครับ เราจะหยิบมือถือคู่ใจขึ้นมา แล้วเปิดเพลงเดิมครับ เปิดเพลงที่ผมรักและเคารพมากที่สุด ใครเห็นใครก็บ่น นั่นก็คือเพลงที่ชื่อว่า Blackpink หมอลำครับ ตอนนี้ครับคุณผู้ชมทุกท่านได้ยินเสียงเพลงเหมือนผม คือเสียงหมอลำ เดี๋ยวจะมี Blackpink ออกมาร้องออกมาเซิร์งกันแน่ว่าไปนะครับ แต่ว่าผมจะทดสอบให้ดูเมื่อผมกดปุ่ม noise cancellation เสียงนี้จะหายไปหรือเปล่า เดี๋ยวรอเข้าท่อนฮุกแป๊บหนึ่ง ตึก ตึก โป๊ะ ตึก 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 โป๊ะ ตึง ตึง วู้ถ้าเกิดมันมีเสียงรบกวน แล้วมันไม่มีใครพูด แล้วมันจะตัดเสียงรบกวนไปทำไม <laughs> เพราะมันไม่ได้มีเสียงหลักถูกไหม เรากดตัดเสียงรบกวนให้ดูเลยครับ 5 4 3 2 1 ไป เงียบไปเลย เสียงเพลงหายไปไหน นี่ยังเปิดอยู่นะ ไม่ได้โกหกนะ ดูพร้อมกัน เสียงยังคงเล่นอยู่ ยังคง play อยู่ ผมเอาใกล้ไมค์ให้ฟัง ได้ยินบางๆ แต่ว่าถ้าอยู่ในระยะห่างเท่าเดิมเหมือนตอนแรก เสียงหายเกือบหมด เป็นเสียงคนพูด เป็นแบบชัดๆไปเลยอะ่ะ เนี่ย ผมดูจาก waveform ก็คือมีแต่เสียงฮัลโหล test 1 2 3 4 แล้วก็เงียบเลย เมื่อไหร่ที่หยุดพูด เงียบปุ๊บ เงียบปั๊บ มีประโยชน์ไหม ลองตัดกลับมาให้ดูอีกที นี่ไง ตาเนื้อไหม เนี่ย ชัดเจนพอไหมฮะ FANTECH Leviosa Live MCX02 ครับ มีระบบการตัดเสียงรบกวนที่มีประโยชน์แบบนี้ มีเสียงอะไรมากวน มีเสียงเพลงที่ไม่น่าฟัง ตัวนี้ผ่านครับ ไม่ต้องมีซอฟต์แวร์มาช่วย เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราใช้มือถืออัดนะครับว่ามือถือธรรมดาเลยใช้แอปบันทึกเสียง เสียงมันจะชัดแค่ไหน เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบนี้กันครับ และตอนนี้นะครับผมได้ทำการย้ายการเชื่อมต่อจาก PC จากโน้ตบุ๊กนะครับกลับกลายมาเป็นมือถือสมาร์ทโฟนและที่ใช้สายของเขาเลย Type C to Type C นะครับและแอปพลิเคชันเนี่ยในแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ว่าต้องเป็นแอปนี้เท่านั้นแอปอะไรก็ได้ที่คุณถูกโฉลก ถูกตาถูกใจได้หมดไปหาโหลดมานะครับเชื่อมต่อเสร็จกดบันทึกดูนะครับแล้วเราจะได้เสียงจากไมโครโฟนตัวนี้เลย ผมลองกดปิดไมค์ให้ดู 5 4 3 2 เห็นไหมสั่งปิดไมค์ได้ครับ การทำงานของเขาขึ้นอยู่ที่ฮาร์ดแวร์ ไม่ได้ไปพึ่งซอฟต์แวร์ เพราะว่าเขาไม่ได้มีแอปพลิเคชัน Fantech นี่ เห็นไหมเขาใช้แอปอะไรก็ได้ คำสั่งก็อยู่ตรงนี้แล้ว คราวนี้ระบบการตัดเสียงรบกวนล่ะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ตอนแรกใช้กับคอมทำได้ดีมาก แล้วใช้กับมือถือเป็นไงอ่ะลองดูครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงแทรกขึ้นมา ได้ยินกันไหม ตึงจะตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงคุณได้ยินเสียงเพลงอยู่ คุณได้ยินเสียงผมอยู่ แล้วถ้าตัดเสียงรบกวน เห็นไหม เสียงเบาไปเยอะเลยนะ ตอนนี้นะครับเป็นภาพที่ถูกบันทึกจากกล้องเว็บแคมของโน้ตบุ๊กนะครับ เสมือนว่าเรากำลังจะ live stream กัน โดยที่อาจจะเป็นการเล่นเกม อาจจะเป็นการแบบจัดอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่แบบง่ายๆนะครับ หรือจะใช้เป็นเซตใหญ่กว่านี้ก็ได้ อย่างเช่นแบบ PC สักเครื่องหนึ่งหรือแม้แต่มือถือสักเครื่องหนึ่ง คราวนี้เนี่ยตัวไมโครโฟนไม่ได้มีซอฟต์แวร์ ผมไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มนะครับ แต่ด้วยความที่ฟังก์ชันของตัวไมโครโฟนนั้นทำงานได้ดีอยู่แล้ว ณ ตอนนี้เองผมไม่ได้เปิด Active Noise Cancellation ไม่ได้เปิดฟังก์ชันอะไรเลยครับ คือเสียง pure ๆ จากตัวไมโครโฟนเลย คราวนี้ผมจะมาสาธิต 2 ฟังก์ชันครับ ที่ผมไม่ได้บอกตั้งแต่แรก นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ducking mode เป็นไอคอนเหมือนคลื่น wave ขึ้นลงขึ้นลง มันคืออะไร ผมอธิบายสั้นๆเป็นแบบนี้ครับ ถ้าให้แปลตรงตัว มันคือฟังก์ชันที่เราเนี่ยจะเปิดเพลง background เอาไว้ อย่างเช่น DJ รถบัมป์อย่างเช่นว่า เราจะไลฟ์ขายของอาจจะมีเพลงคลอคอไว้อยู่ คราวนี้เมื่อไหร่ที่พิธีกรหรือว่าตัวผู้พูดเนี่ยส่งเสียงออกมา เสียงเหล่านั้นมันจะเบาโดยอัตโนมัติ อันนี้เล่าเป็นภาษาชาวบ้าน แต่ว่าฟังก์ชันนี้เองเนี่ยจะต้องใช้ควบคู่กับอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า Music Sharing ครับ วิธีการใช้งานนั้นไม่ยาก ให้เรากดปุ่มไอตัวขีดค่าที่ไมโครโฟนค้างเอาไว้ 2 วินาทีก่อน แล้วมันจะมีเสียงกริ๊งประมาณนี้ นั่นแหละจะเป็นการเปิดฟังก์ชัน Music Sharing แล้ว ฟังก์ชันนี้อธิบายเป็นภาษาชาวบ้าน นั่นก็คือเวลาเราเปิดเพลงอะไรก็แล้วแต่ฟังในคอม ฟังในมือถือ เสียงเหล่านั้นเนี่ยจะเข้าไปใน live streaming ด้วย หรือว่าเข้าไปในการถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชันมือถือด้วย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องตั้งค่าเสียงวุ่นวายไปหมดเลย ในฝั่งของ OBS ก็จะต้องเปิด Desktop Mode ต้องเปิด Device Capture อะไรไม่รู้เต็มไปหมด แต่อันนี้ไม่ต้องคุณเสียบไมค์เข้าไปจึ้งเดียว ตั้งค่า Input ให้เป็น Leviosa MCX02 ปุ๊บ ทีนี้เสียงที่ถูกเปิดจากคอมเข้าไปด้วย ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมง่ายดีไหมฮะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบไปดูดีกว่า เราอธิบายทฤษฎีไปแล้วว่าไอ้2ฟังก์ชันนี้ใช้งานแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวมาฟังไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงเพลงหนึ่งที่เมื่อกี้ก็เพิ่งเปิดไปแล้วแหละ ตอนนี้เองนะครับผมได้ทำการเริ่มเปิดเพลงแล้ว แต่คุณผู้ชมยังไม่ได้ยินเพลงใช่ไหมครับ ผมจะต้องเปิดไอ้ฟังก์ชันอันนั้นก่อน Music Sharing กดค้างไว้ เรียบร้อย คราวนี้คุณผู้ชมได้ยินเพลงแล้วถูกต้องไหมฮะ แต่ว่าเมื่อผมเริ่มพูดเสียงเพลงเบาลงโดยอัตโนมัติครับ ไม่ต้องมีมิกเซอร์ ไม่ต้องมีตัวแบบว่าสไลด์ขึ้นสไลด์ลง จบแล้วง่ายๆเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมที่จะกดปุ่ม ducking mode ชื่อโหมดจริงๆเขาชื่ออ่านยากนะ เอาตรงๆ <laughs> แต่ไม่เป็นไรผมลองเงียบให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ไงใช้ได้ไหม ระยะเวลาในการ detect อ่ะค่อนข้างต่ำด้วยนะ คือปกติแล้วเราอาจจะต้องเงียบนานกว่านี้ แต่นี่คือแป๊บเดียวเองอ่ะ สมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเกิดทันนะครับ มันจะมีดีเจคนหนึ่งดังมาก DJ เคล DJ เชลไข่เค็ม ที่เขาชอบพูดไปแล้วก็ <laughs>
เขาบอกว่าทำบุญกับทำใจความหมายมันต่างกันนะครับ อันหนึ่งได้น้ำมนต์อันหนึ่งได้น้ำตานะฮะ <laughs>
ไม่รู้มันหัวเราะอะไรนักหนา ซึ่งนั่นแหละครับ สไตล์ดีเจประมาณนั้นแหละ พูดเมื่อไหร่เพลงเบา เลิกพูดเมื่อไหร่ ง่ายดีไหมฮะ ซึ่งวิธีการนี้เองนะครับ คุณเอาไปใช้ในการไลฟ์ในงานต่างๆได้เลย โดยที่จำเป็นจะต้องมีเพลง จำเป็นจะต้องมีพิธีกร นี่จึงเป็นที่มาของชื่อรุ่น Leviosa Live นี่ไง ไปฮะ เราไปเรื่องถัดไปกันเถอะ ปิดท้ายกันในช่วงสุดท้ายนะครับที่ผมอาจจะตกหล่นไปนะครับผมเลยมาถ่ายเพิ่มเติมเสริมเอาไว้นะครับคือในเรื่องของโทนเสียงที่ได้จากไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันจะเป็นเสียงแหลมที่ค่อนข้างแสบหูนิดหนึ่งผมยกตัวอย่างสั้นๆแบบนี้ครับสอเสือซอโซ่สอสลา เป็นไงเสียงแบบเฉียบแบบเฉียบจริงๆอ่ะคือแบบแสบจริงๆถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องการนำเสียงเหล่านี้นะครับไปใช้ต่อเช่นแบบอัดเสียงร้องอัดเสียงโฆษณาแบบที่ผมทำตัวอย่างไปก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะต้องไป EQ นิดนึงเพื่อให้เสียงแหลมเนี่ยมันโค้งลงต่ำหน่อยเพื่อไม่ให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกว่าแสบแก้วหูจนเกินไปแสบไหมฮะแบบนี้แสบจริงๆแสบเข้าเส้นควิกไวๆมาม่ามาเลยอะไรวะเนี่ย
ไม่ให้เธอไป ต้องเสียอะไรแค่ไหนยังไงเท่าไร เสียเธอไป ไม่รู้ต้องทนนานว่างได้นานเท่าไรไม่ให้เธอไป บอกฉันเธอคำแค่ไหนที่เธอต้องการฉันจะทำ เพื่อขอให้เธอเปลี่ยนใจ แค่เพียงเธอไม่ไป รักใครไม่หวังอะไรให้ใจทั้งใจของเธอ มีฉัน ก็รู้ดีวันนี้สายเกินไป
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสิ่งที่ผมได้ทำการทดสอบให้ดูนะครับว่าไมโครโฟนตั้งโต๊ะของ FANTECH รุ่นอัปเกรดที่มาใหม่ล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรนะครับการทดสอบในหลากหลายรูปแบบนะครับว่ามันใช้จริงเป็นยังไงฟังก์ชันที่ให้มานั้นมันเลิศเลอ perfect หรือว่าเป็นแค่สิ่งโฆษณาผมรู้สึกว่าราคา 1,100 กว่าบาทที่เขาจำหน่ายเนี่ยถูกมากๆถ้าเทียบกับฟังก์ชันที่มีณวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะสรุปปิดท้ายเป็นเรื่องทั้งดีและเป็นข้อที่อยากจะบอกเอาไว้อะนะว่ามันมีข้อติบ้างไหม1,000 แม่มันจะไปดีเท่าแบบไม่เป็นหมื่นเป็นไปได้ไหมล่ะอ้าวบางเรื่องเป็นไปได้ครับอย่างแรกเลยไมโครโฟนตัวนี้ผมนั่งถ่ายอยู่บนพื้นปูนมีกระเบื้องไม่ได้ต่อสายดินนั้นนี่นั่นไม่มีนะครับแตะไมโครโฟนแตะไปเลยแตะตรงไหนก็ได้ไฟไม่ดูดครับผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคือทำออกมาได้ดีอะปกติแล้วไมโครโฟนที่ผมเคยถ่ายหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ผมเคยใช้รีวิวเนี่ยถ้าเกิดว่ายืนอยู่บนพื้นปูนต่อคอมอยู่แล้วไปแตะไป touch ไปสัมผัสไฟดูดเฉยเลยเจ็บๆนิ้วไม่รู้เหมือนกันเกิดขึ้นได้ยังไงตัวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเทคโนโลยีการผลิตอาจจะมีการแบบทดสอบ safety มาแล้วว่าใช้งานได้โดยไม่ต้องกังวลในเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่รั่วออกมานะครับเรื่องต่อมาคุณภาพเสียงที่ได้ ชัดเจน แจ่มแจ้ง ครบทุกย่านเสียงที่ควรมี ถึงแม้ว่าเวลานำไปอัดเสียงจริง ๆ แล้ว จะมีการ Equalizer เพื่อแก้ย่านเสียงต่างๆ ให้ดีขึ้นก็ตาม แต่เนื้อเสียงเดิมที่มันได้จากไมค์อ่ะมันครบรสตั้งแต่แรกอยู่แล้ว การที่จะไปปรับเพิ่มปรับลดในฝั่งของซอฟต์แวร์ปรับแต่งเป็นในเรื่องของเทคนิคเฉพาะตัวบุคคล แต่ถ้าเกิดว่าจะนำไปไลฟ์ไปถ่ายทอดสดจริง ๆ คุณไม่อยากจะปรับอะไรเลย เพราะว่าอยากจะให้คอมพิวเตอร์นั้นได้ทำการไลฟ์แบบราบลื่นลื่นไหล จะได้ไม่ประมวลผลเยอะ เสียงเดิมๆ ที่มีอยู่แล้วก็ทำออกมาได้ดี แถมยังมี Echo อีกด้วย เราอาจจะปรับไว้น้อยๆ 10-20%อะไรก็ว่าไป แต่มันอาจจะกะยากนิดนึง เพราะเราไม่รู้ว่าการหมุนไปทีละหนึ่งกึกนั้นมันคือกี่ระดับ เพราะว่ามันหมุนแบบไม่รู้จบอะเออหมุนไปเรื่อยๆ แต่อย่างน้อยเรารู้ว่าตอนมันเต็ม max 100%มีเสียงขูดคก อย่าลืมเสียงขูดคกที่ผมบอกไว้สำหรับในเรื่องติหรือว่าข้อสังเกตเนี่ยแม่ก็คือในเรื่องของสายสัญญาณครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของตัวเสียบ PC เสียบสายสมาร์ทโฟน ความยาว 1.1 เมตร 1.2 เมตร ผมมองว่ามันสั้นเกินไปนิดนึง ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่น portable หรือว่าพกพาได้ก็ตามนะ บางทีเราอาจจะนำไปใช้กับอุปกรณ์ที่อยู่ไกลตัวหน่อยๆ สายไปไม่ถึง แต่ถามว่าใช้สายที่เราไปซื้อข้างนอกได้ไหม ได้สบายมาก เพราะว่าเป็นสาย Data Type A to Type C Type C to Type C ไม่ได้เป็นสายเฉพาะ ไม่ได้เป็นสายที่จะต้องซื้อกับ Fantech เท่านั้น เอาไว้ประมาณนี้ครับ ราคา 1,100 กว่าบาทได้ทำการแปะลิงก์เอาไว้แล้ว ซื้อให้ถูกร้าน เพราะว่าถ้าหากซื้อถูกร้าน การรับประกันจะเป็นแบบที่ผมบอกไว้ในคลิปนั่นก็คือ Gadget Villa มอบให้เลย เสียเปลี่ยนใหม่ ไม่มีซ่อม รวดเร็วทันใจ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้แบบนี้ดีกว่า ใครมีการอัปเดตเพิ่มเติม เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ชอบหรือไม่ชอบยังไง พิมพ์คอมเมนต์บอกผมเอาไว้ แล้วเดี๋ยวผมอ่านทุกอัน แล้วถ้ามีโอกาสตอบทุกคนแน่นอน วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ คลิปหน้าเมื่อมีเทคโนโลยีไมโครโฟนที่น่าสนใจ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ